ก็จะมาแพ็คข้าวต่อจ้า อันนี้คือรอบแรกนะคะทุกคนรอบเช้า เรียบร้อยแล้วจ้า ยากิโซบะผัดเต้าหู้ดู แอนจะเอาผัดเอาเส้นอย่างเดียวไปผัดกับน้ำมันแล้วนะคะ คือให้เส้นนะสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาผสมกันอยู่นะคะ แอนจะทำทั้งหมด 12 กล่องนะคะ ทุกคน 4 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะคะ ทำกับผัดเต้าหู้จ้า ไปเลยจ้าหั่นเต้าหู้ก่อนเลยอันดับแรกอ่ะจะใส่บรอกโคลีนะคะ เต้าหู้ใส่บรอกโคลีแล้วก็เส้นยากินะ ขอเป็นกำลังใจให้คนทำงานทุกๆคนเลยจ้า ข้าวทั้งหมด 12 กล่องนะคะ อันนี้เป็นมื้อเช้าค่ะยังนะคะ 4 วันทุกคนอดใจเอานะคะ 4 วันอดใจเอาทุกไม่เป็นท่ามากๆ รอดูคลิปดูให้จบนะคะ
Maybe
ทุกคนดูให้
3 hour ago.
จบ ผัดยากิโซบะกระทะนี้มันสอนอะไรเราง่ายสะดวกทุกคน นี่เรามีเส้นละ เดี๋ยวซื้อผักมาซื้อไข่2อย่างนะคะ ปกติแอนจะผัดกะเพราหมูแล้วกินทีเดียวเช้าเย็นก็คือ 12 กล่องทั้งหมด 4 วันนะคะ แต่อาทิตย์ของฉัน เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไลฟ์สดช่วงเช้าก็จะได้เห็นกันนะคะ ตอนแอนพักเบรกพักเที่ยงมื้อเที่ยงที่เขาปล่อยให้พักเบรกนะคะ ก็คืออาหารกล่องแรกทุกคน อาหารกล่องที่2ก็คือข้าวสวยผัดเต้าหู้จ้า ไปเลยจ้าหั่นเต้าหู้ก่อนเลยอันดับแรกอ่ะจะใส่บรอกโคลีนะคะ เต้าหู้ใส่บรอกโคลีแล้วก็เส้นยากิใครที่น้อยใจบอกว่าที่บ้านฉันไม่มีใครดูแลฉันดูคลิปง่ายสะดวกทุกคน นี่เรามีเส้นละ เดี๋ยวซื้อผักมาซื้อไข่เป็นนะคะ ทุกคนยังนิ่มๆอยู่แล้วก็ยังแบบมีความกรอบๆข้างนอกนะคะ แต่ไม่เป็นท่าทุกคน เพราะว่าน้องเป็นเต้า สวัสดีค่ะทุกคน เพจแอนนี่พาชิลชีวิตในอเมริกาวันนี้จะเสนอยากิโซบะเรียบร้อยทุกคน ผัดวนไปค่ะ ได้แล้วปรุงเครื่องแล้วก็มาแพ็คใส่กล่อง เพราะว่าเรากำลังทำอาหารกลางกับซุปมะเขือแล้วก็มีผักสดนะคะ ทุกคนจ๋า อาทิตย์นี้คือทุกคน แพ็คต่อ1ออเดอร์ค่ะสำหรับ1คนกินนะคะสำหรับ1คนทานได้ประมาณ5ถุงนะคะทุกคน ไม่เป็นท่ามากๆ รอดูคลิปดูให้จบนะคะ
Maybe
ทุกคนดูให้
3 hour ago.
จบ ผัดยากิโซบะกระทะนี้มันสอนอะไรเราของฉัน เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไลฟ์สดช่วงเช้าก็จะได้เห็นกันนะคะ ตอนแอนพักเบรกพักเที่ยงนี้เลยทุกคน เขาดูแลเราดีจนเราทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะ แอนจะผัดเต้าหู้ยากิโซบะทุกคนมากๆทุกคน โอเคเนาะฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ใครที่ใช้แรงงานแอนเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยคน
Think that from Kita.
ส่วนเส้นยากิโซบะที่เหลือนะคะ เพราะว่าแอนซื้อยกห่อมาห่อใหญ่มากๆ เราก็จะเอามาทำการแพ็คโซบะค่ะ คลิปนี้สอนให้เรารู้ว่าการที่เราอยู่ที่บ้านแล้วมีคนดูแลเรา ไม่ว่าเราอยู่กับพี่สาวเรา เราอยู่กับพ่อกับแม่ ไม่ว่าเราอยู่กับยายนะคะ กับย่ากับยายนะคะ ทุกคน เขาจะดูแลเราเป็นอย่างดีทุกคน ง่ายสะดวกทุกคน นี่เรามีเส้นละ เดี๋ยวซื้อผักมาซื้อไข่ผัดเต้าหู้จ้า ไปเลยจ้าหั่นเต้าหู้ก่อนเลยอันดับแรกอ่ะจะใส่บรอกโคลีนะคะ เต้าหู้ใส่บรอกโคลีแล้วก็เส้นยากิใครที่น้อยใจบอกว่าที่บ้านฉันไม่มีใครดูแลฉันดูคลิปทุกคน แพ็คต่อ1ออเดอร์ค่ะสำหรับ1คนกินนะคะสำหรับ1คนทานได้ประมาณ5ถุงนะคะทุกคน ใครที่น้อยใจบอกว่าที่บ้านฉันไม่มีใครดูแลฉันดูคลิปเพิ่มพลังกันนิดนึงทุกคน นี่ เรียบร้อยแล้วจ้า ข้าวกล่องของเรานะคะ เดี๋ยวเรามีมาฝากเท่านี้เนาะมีเมนูกลางวันนะคะ
That is from Kita.
ต้องห่อข้าวกล่องไปกินนะคะ อร่อยแล้วก็ถูกปากแล้วก็เป็นอะไรที่ชอบไหมกับซุปมะเขือนะคะ
Why จัง
เป็นรอบเย็นนะคะทุกคนนี่ แพ็คใส่กล่องเรียบร้อยทุกคน อาทิตย์นี้กินอาหารนะ ขอเป็นกำลังใจให้คนทำงานทุกๆคนเลยจ้า ผักเป็นปลาเป็นอะไรที่เยอะๆเราทานไม่หมดทานไม่ทันนะคะ ใส่ช่องฟิตไว้เลยจ้า เวลาเราจะทำกับข้าว มีมาฝากเท่านี้เนาะมีเมนูกลางวันนะคะ
That is from Kita.
ต้องห่อข้าวกล่องไปกินนะคะ อร่อยแล้วก็ถูกปากแล้วก็เป็นอะไรที่ชอบอยู่กับพ่อกับแม่
Why จัง
ไม่ว่าเราอยู่กับยายนะคะ กับย่ากับยายนะคะ ทุกคน เขาจะดูแลเราเป็นอย่างดีทุกคนยังนะคะ4วันทุกคนอดใจเอานะคะ4วันอดใจเอาทุกโซบะค่ะ คลิปนี้สอนให้เรารู้ว่าการที่เราอยู่ที่บ้านแล้วมีคนดูแลเรา ไม่ว่าเราอยู่กับพี่สาวเรา สวัสดีค่ะทุกคน เพจแอนนี่พาชิลชีวิตในอเมริกาวันนี้จะเสนอยากิโซบะอยู่ แอนจะเอาผักเอาเส้นอย่างเดียวไปผัดกับน้ำมันแล้วนะคะ คือให้เส้นมาสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาผสมแตกเละไม่เป็นชิ้นดีเลยนะคะ เต้าหู้คือเละมากๆทุกคน นี่ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยผสมเครื่องให้ทุกคน แพ็คต่อ1ออเดอร์ค่ะ สำหรับ1คนกินนะคะ สำหรับ1คนทานได้ประมาณ5ถุงนะคะทุกคนโซบะค่ะ คลิปนี้สอนให้เรารู้ว่าการที่เราอยู่ที่บ้านแล้วมีคนดูแลเรา ไม่ว่าเราอยู่กับพี่สาวเราเราง่ายสะดวกทุกคน นี่เรามีเส้นละ เดี๋ยวซื้อผักมาซื้อไข่มาฝากเท่านี้เนาะ มีเมนูกลางวันนะคะ
Dat is van Kita.
ต้องห่อข้าวกล่องไปกินนะคะ อร่อยแล้วก็ถูกปากแล้วก็เป็นอะไรที่ชอบเป็นนะคะ
Why จัง
ทุกคนยังนิ่มๆอยู่แล้วก็ยังแบบมีความกรอบๆข้างนอกนะคะ แต่ไม่เป็นท่าทุกคน เพราะว่าน้องเป็นแอนนี่นะคะ สไตล์มาดามแอนนี่อยู่ง่ายกินง่ายค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆรับชมคลิปนะคะ แอนก็แอนนี่นะคะ สไตล์มาดามแอนนี่อยู่ง่ายกินง่ายค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆรับชมคลิปนะคะ แอนก็เพิ่มพลังกันนิดนึงทุกคน นี่ เรียบร้อยแล้วจ้า ข้าวกล่องของเรานะคะ เดี๋ยวเราอ่าน2อย่างนะคะ ปกติแอนจะผัดกะเพราหมูแล้วกินทีเดียวเช้าเย็นก็คือ 12 กล่องทั้งหมด 4 วันนะคะ แต่อาจมกันเลยจ้าทุกคน เนื่องด้วย เต้าหู้เนี่ยที่แอนทอดเมื่อกี้ จะทอดให้มันแบบว่าประมาณ 70% เต้าหู้ไข่เลยทุกคนคือนิ่มมากๆ ผัดแล้วนะคะ เริ่มผัดไปเรื่อยๆทุกคน ปรากฏว่าเต้าหู้ มากๆทุกคน โอเคเนาะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ใครที่ใช้แรงงานแอนเป็น กำลังใจให้ทุกคนเลยก่อนเลยนะคะ
Think that is from Kita.
เสร็จแล้วก็ใส่เส้นลงไปทุกคน คือกระทะแบบว่ากระทะเล็กไปเลยค่ะ กระทะอันเล็กไปเลยนะคะ ดูทุกคน แพ็คต่อ1ออเดอร์ค่ะ สำหรับ1คนกินนะคะ สำหรับ1คนทานได้ประมาณ5ถุงนะคะทุกคนนะ ขอเป็นกำลังใจให้คนทำงานทุกๆคนเลยจ้า โซบะค่ะ คลิปนี้สอนให้เรารู้ว่าการที่เราอยู่ที่บ้านแล้วมีคนดูแลเรา ไม่ว่าเราอยู่กับพี่สาวเราเรามีมาฝากเท่านี้เนาะ มีเมนูกลางวันนะคะ
Dat is van Kita.
ต้องห่อข้าวกล่องไปกินนะคะ อร่อยแล้วก็ถูกปากแล้วก็เป็นอะไรที่ชอบเต้าหู้ถั่วเหลืองนะคะ
Why จัง
คือนิ่มมากๆ ไม่ต่างกับหลายอย่างหลายอย่างมากทุกคน สอนเราเยอะจริงๆหลายหัวข้อมากทุกคน
No.
การที่เราอยู่บ้านเราไม่ได้หยิบจับอะไรเลย เราไม่ได้ทำอะไรแอนนี่นะคะ สไตล์มาดามแอนนี่อยู่ง่ายกินง่ายค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆรับชมคลิปนะคะ แอนก็เพิ่มพลังกันนิดนึงทุกคน นี่ เรียบร้อยแล้วจ้า ข้าวกล่องของเรานะคะ เดี๋ยวเรานะ ขอเป็นกำลังใจให้คนทำงานทุกๆคนเลยจ้า ขอทุกคน แพ็คต่อ1ออเดอร์ค่ะ สำหรับ1คนกินนะคะ สำหรับ1คนทานได้ประมาณ5ถุงนะคะทุกคน ก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นลงไปทุกคน คือกระทะแบบว่ากระทะเล็กไปเลยค่ะ กระทะอันเล็กไปเลยนะคะ ดูนะ ขอเป็นกำลังใจให้คนทำงาน